สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนในการใช้แอป ไอบิสเพนท์ กันค่ะ หลังจากที่เรียนในห้องเรียนแล้วยังไม่เข้าใจ ก็จะทำคลิปมาสอนกันเลยนะคะ เราไปที่แอปกันเลยค่ะ แอป ไอบิสเพนท์ นะคะ อันนี้เนาะ แอป ไอบิสเพนท์ เป็นแอปที่ใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ช่วงแรกอาจจะไม่เข้าใจอาจจะดูเหมือนยากนะคะ แต่พอเราเข้าไปใช้แล้วจะรู้สึกว่าง่ายมากๆ แล้วก็ใช้ได้ดีเยี่ยมเลย เราแตะเข้าไปที่แอปค่ะ เมื่อแตะเข้ามาที่แอปแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ไปที่แกลเลอรี่ไปที่แกลเลอรี่ของฉัน เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปก็จะเจอหน้านี้นะคะสำหรับใครที่ เคยใช้แล้วก็จะมีโปรเจกต์เหล่านี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ให้แตะไปที่เครื่องหมายบวก ตรงนี้นะคะ ซ้ายมือ นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อแตะเข้าไปแล้วเราก็จะมาเห็นตรงขนาดนะคะ ให้เราเลือกขนาด ขนาดของภาพที่เราจะสร้างนะคะ ก็คือตรงนี้ วันนี้เราจะสร้าง cover page ก็จะมีขนาดอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยหกสิบ นะคะ ที่จะทำหัวปกเพจกันนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็แตะคำว่าโอเค แตะคำว่าโอเคค่ะ แตะเข้าไปแล้วเราก็จะได้ขนาด ขนาดของโปรเจกต์ก็สร้างขึ้นมานะคะ ก็คือกระดาษแผ่นสีขาวแบบนี้ ให้เราทำการย่อเข้ามานะคะ โดยการเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้ง แตะไปที่หน้าจอแล้วบีบเข้ามาให้ย่อเข้ามา เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ เราจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดตรงนี้ ถ้าเกิดว่าติดขอบเกินไปอย่างนี้นะคะ เราจะไม่เห็นขนาดเนาะ เราอาจจะวางรูปภาพล้นหรือขาดก็ได้นะคะ ให้เราย่อเข้ามา เราย่อเข้ามาปุ๊บ ย่อเข้ามานะคะ เมื่อย่อเข้ามาแล้วให้เรากดไปที่ตรงนี้นะคะ ให้เรากดไปที่ตรงนี้ เพื่อที่จะนำภาพเข้ามา เมื่อกดไปแล้วก็กดมาแล้วเราก็จะมาเอารูปภาพเข้าโดยการแตะไปที่รูปกล้องนะคะ แตะไปที่รูปกล้อง เพื่อจะนำภาพเข้ามา วันนี้เราจะทำในเรื่องของสินค้า ก็แตะเข้าไป แล้วก็อัลบั้มไปที่ดาวน์โหลดนะคะ เพื่อจะนำสินค้าเข้ามานั่นก็คือ อ่าตัว Reserve นะคะ เมื่อได้แล้วเราก็ทำการเอามือขยับนะคะ เอาขยับภาพ เราสามารถจัดแต่งภาพณตรงนี้ได้เลย คือขยับซ้ายขวานิดหน่อยนะคะ ขยับไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูก ตรงนี้นะคะ แตะที่เครื่องหมายถูก แตะไปค่ะ มาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะงง เราจะไม่กดโอเคนะคะ เราจะกดตรงนี้นะคะ เราจะกดคำว่ายกเลิก เราจะไม่แยกลายเส้นเนาะ อ่า แตะยกเลิกค่ะ เมื่อแตะยกเลิกแล้ว เราจะมี layer เพิ่มขึ้นมาเป็น layer สอง layer นะคะ layer ที่หนึ่งคือพื้นหลัง layer ที่สองคือตัว Reserve นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว ต่อไปเราจะทำการ ปรับสีพื้นหลังนะคะ เราปรับสีพื้นหลังให้เราแตะไปที่พู่กัน ตรงนี้ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเครื่องมือนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกฟังก์ชันนี้ว่าเครื่องมือ เมื่อเราแตะเข้าไปแล้ว เครื่องมือทั้งหมดจะจะเด้งขึ้นมานะคะ เด้งขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมคะ เด้งขึ้นมาแล้ว อ่า เมื่อเด้งขึ้นมาให้เราไปแตะคำว่า ดูดสีนะคะ เราจะดูดสีเพื่อทำสีพื้นหลัง สีพื้นหลังของเราจะใช้สีเดียวกันกับสินค้านะคะ ให้เลือกเอาว่าเอาสีอะไร ให้เราแตะคำว่าดูดสีค่ะ แต่ดูดสีเสร็จแล้วให้เราเอามือนิ้วเราเนี่ยไปจิ้มที่ กล่องนาร่าหรือซองนาร่าตัวสีสีม่วงๆนะคะ แตะเข้ามาปุ๊บ สีของนาร่ามันก็จะ ลงมาอยู่ตรงนี้ให้เราสังเกตได้นะคะ อ่า ไอ้สีของ Reserve นะคะ มันก็จะมาลงมาอยู่ตรงนี้ให้เราสังเกตดูนะคะ เมื่อลงมาอยู่ตรงนี้แล้ว ให้เราแตะ ตัวแปลง อีกครั้งหนึ่ง แตะตัวแปลงอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปหาฟังก์ชันของคำว่า เทสีถังสีนะคะ แล้วก็ไปที่ถังสี เราแตะคำว่าถังสี แตะปุ๊บ ก็ได้อยู่ฟังก์ชันนี้ ทีนี้เราก็ไปที่ layer นะคะ แตะมาที่ layer อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการไปเลือก layer ที่เราจะใช้งานนะคะ แตะเข้าไปค่ะ แล้วมาแตะที่ layer ที่หนึ่ง เรามาแตะที่ layer ที่หนึ่ง เพื่อที่เราจะเทสี เพื่อที่เราจะเทสีของเอ่อกล่องนาร่าลงไปนะคะ ดูตามตัวอย่างเลยนะคะ เมื่อเราแตะมาที่ layer ที่หนึ่งปุ๊บ ให้มันขึ้นสีน้ำเงิน แล้วให้เราไปทำการปิดตานะคะ ปิดตา layer ที่สอง ปิดตา layer ที่สองให้เป็นสีเทา ตอนนี้เป็นสีเทาให้เขาเป็นสีขาว สีขาวนะคะทำการปิดตาปุ๊บ อ่า เห็นไหม พื้นมันก็สสินค้าเราก็จะหายไป แล้วเราก็มาแตะตรงนี้อีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะกลับไปภาครวม แตะปุ๊บเด้งขึ้นมา ให้เราเอานิ้วเรานะคะ นิ้วมือเราไปจิ้มที่จอสีขาว ให้เราเอานิ้วเราจิ้มตรงนี้นะคะ จิ้ม จิ้มลงไป เอาใหม่ จิ้มลงไป เดี๋ยวเพื่อการเห็นภาพเนาะ ใช้นิ้วเราจิ้มลงไปนะคะ จิ้มลงปุ๊บ เห็นไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนสีทันที เมื่อเราเปลี่ยนสีได้แล้วให้เราแตะที่ถังสี เพื่อที่จะเปลี่ยนไปเป็นแปรงสีนะคะ แตะถังสีปุ๊บ เราก็แตะที่แปรงสี อ่า เราก็แตะที่แปรงสีนะคะ เมื่อเราได้สีแล้ว เราก็ไปที่ layer เราก็ไปแตะที่ layer นี้เราจะเรียกว่า layer แผ่น layer นะคะ แตะเข้าไปปุ๊บ ให้เราไปเปิดตานะคะ เปิดตาสินค้าของเราให้เป็นสีเทา อันนี้มันเป็นสีขาวอยู่ เราก็ทำการเปิด เห็นไหมคะ สินค้าเราก็จะเด้งเข้ามา ทีนี้เมื่อสินค้าเด้งขึ้นมาปุ๊บ เราเห็นมองเห็นว่าสินค้ากับสีพื้นหลังเนี่ย มันสีเดียวกันเกินไป ให้เรามาปรับสีตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เราปรับลงมา เอาประมาณ ห้าสิบ โดยการรูด อ่า ให้มันจางลงมานิดนึงอะค่ะ สีมันจะได้ไม่ ไม่เกะกำกำกลืนกันเนาะ จางลงมานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ได้แล้ว เมื่อเราได้นาร่าเข้ามาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการเขียนหนังสือ เราจะทำการเขียนข้อความให้เราแตะมาตรงภูกันนี้ เพื่อไปหา เอ่อ เครื่องมือนะคะ แตะเข้าไป แล้วเราไปแตะที่ตัวที ให้เราไปแตะที่ตัวทีนี้นะคะ เพื่อทำการเขียน เมื่อเราได้ตัวที แตะตัวทีเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเห็นไหมคะ มันจะมาอยู่ตรงนี้ นี่คือการเอาเครื่องมือออกมานะคะ เมื่อเราได้ตัวทีเสร็จแล้ว เราจะทำการเขียนให้เราเอานิ้วไปแตะที่หน้าจอสีม่วงของเรานะคะ แตะไปหนึ่งครั้ง เขาจะขึ้นคำว่า เพิ่มข้อความเห็นไหมคะ แตะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เราก็แตะซ้ำลงไปคำว่าเพิ่มข้อความปุ๊บ เขาจะมาที่แป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเขียนแป้นพิมพ์อยู่ตรงนี้ เราก็จะแตะที่ แตะสีขาวให้มันเด้งขึ้นมาแล้วเราก็ทำการเขียน อ่า เราก็เขียนไปค่ะ Reserve ได้ Reserve แล้วนะคะ อ่า เมื่อเราได้ Reserve แล้วเราก็ Reserve เราก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูก ติ๊กที่เครื่องหมายถูกนี้เนาะ แต่ก่อนที่จะติ๊กเครื่องหมายถูก ติ๊กไปก่อนเลยก็ได้นะคะ ติ๊กไปก่อน ติ๊กไปถูกไป เราก็ได้แล้ว Reserve มาแล้วนะคะ นี่ก็คือ ข้อความ <coughs> ที่จะเขียน แต่ถ้าเราอยากแก้ไขข้อความให้เราไปแตะตรงที่ตรงนี้นะคะ ดินสอเล็กๆตรงนี้ เพื่อทำการแก้ไขในข้อความของเราที่เขียน อยู่นะคะ เราก็แตะเข้าไปปุ๊บ เราก็มาแก้ไขได้นะคะ การแก้ไขก็จะอยู่ตรง ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถแตะเข้าไป แตะเข้าไปเพื่อทำการเขียนเพิ่มหรือลบตรงนี้นะคะ จำไว้นะคะ ทุกครั้งที่เราเขียนหรืออยากจะแก้ไขข้อความ ให้เรามาแตะตรงดินสอตรงนี้นะคะ แตะตรงดินสอเพื่อทำการแก้ไข แต่ถ้าเราจะเขียนข้อความอีกต่อไป ให้เราแตะที่หน้าจอ แตะที่หน้าจอเราอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ข้อความคำว่าเพิ่มข้อความมาเด้งขึ้นมานะคะ แตะไปครั้งหนึ่งข้อความเพิ่มข้อความปุ๊บ เราก็แตะคำว่าเพิ่มข้อความ มันก็จะเด้งมาที่แป้นพิมพ์ เราก็แตะที่ช่องสีขาว เราก็แตะตรงช่องสีขาวเหล่านี้นะคะ เพื่อทำการเ, เพิ่มข้อความ เราก็แตะไปแป้นพิมพ์ก็จะเด้งขึ้นมา เราก็เขียนได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากเห็นภาพรวมให้เราเอานิ้วจิ้มที่ กล่องสินค้าเราแล้วลากลงมา สามารถลากลงมาดูได้นะคะ เราจะรู้เลยว่า เราจะเขียนอะไรไว้ ลากขึ้นไป นิดนึง อ่า เราก็เขียนค่ะ รีเซิร์ฟ อาหารเสริมในรูปแบบเจล ช่วยเสริมสร้าง ต่อต้านอนุมูลอิสระ โอเค เราก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ปรับแต่งลงมา เห็นไหมคะ เราก็ได้ข้อความแล้ว เราก็ติ๊กถูก ทีนี้ บอกว่าข้อความมันใหญ่จังล่ะ ถ้าข้อความใหญ่เกินไป เราก็ทำการแก้ไขข้อความนะคะ โดยการ มาดูด้านล่างนี้นะคะ ด้านล่างนี้จะเป็นการ เปลี่ยนฟอนต์ ขนาด ขนาดก็คือทำให้ภาพเล็กลง แล้วก็รูปแบบก็คือเปลี่ยนสี เห็นไหมตอนนี้ขนาดมันอยู่ที่ร้อยกว่า เราก็ลูดลูดลงมานะคะ ลูดลงมาให้มันเล็กนะคะ อ่า เมื่อเราพอแล้วเราก็ หยุด หรือเราจะเปลี่ยนสี หรือเราจะเปลี่ยนสีก็มาตรงรูปแบบนะคะ ถ้าจะใช้เปลี่ยนสี ก็มาตรงรูปแบบนี้นะคะ เปลี่ยนสีฟอนต์เนาะ อ่า เปลี่ยนมา ตอนนี้อยู่ที่สีม่วง เปลี่ยนสีนะคะ เราก็แตะไปที่ช่องสี เราก็แตะไปที่ช่องสีด้านบนคำว่าอักขระนะคะ โดยการเปลี่ยนสีข้อความ ข้างล่างจะเป็นเส้นขอบ เราก็แตะเข้าไปนะคะ แตะเข้าไปก็จะเห็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่บางคน บางคนจะเห็นเป็นช่องวงกลมนะคะ ถ้าใครเห็นช่องวงกลมแบบนี้ มันรู้สึกว่าจะแต่งยาก เราก็มาแตะตรงนี้นะคะ ถ้าเรา เราจะได้ช่องสี่เหลี่ยมที่เราไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องไปแต่งสีเลย เราก็แตะตรงนี้เข้าไป กลับมาก็เป็นอย่างนี้ แต่ถ้า แตะตรง ตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นรูปวงกลม อ่า เห็นไหมคะ ถ้าแตะตรงนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม เลือกได้เลย อืม เราก็เลือกไปเลยว่าเราจะใช้สีอะไรต่อไป ใช้สีขาวหรอ สีแดงหรอ อ่า เห็นไหมคะ เรามีทุกสีที่เลือกเราก็เลือกไป เอาเป็นสีขาวเนาะ สีขาวเราก็ติ๊กถูกค่ะ มันไม่ใส่ขอบ ถ้าใส่ขอบก็ใส่ขอบเป็นสีดำ อืม เราได้แล้วก็ติ๊กถูก เห็นไหมคะ แค่นี้เอง นี่เราก็ได้แล้วภาพ cover เพจเรา เสร็จแล้ว เมื่อเราได้ตรงนี้ เราก็เอา เราก็จะใส่ อ่า คิว อาร์ code ก็แตะไปที่ layer แตะมาตรง layer นี้นะคะ ให้จำไว้ว่า เอ่อ อันไหน layer อันไหน เครื่องมือนะคะ แค่นั้นเอง แตะ layer ปุ๊บ แตะที่เครื่องหมาย เอ่อ กล้องถ่ายรูป แตะที่กล้องถ่ายรูปเพื่อไปที่แกลเลอรี่ของฉัน ก็แตะที่กล้องถ่ายรูป เสร็จแล้วเราก็ไปเอา คิว อาร์ code เข้ามานะคะ เราก็แตะ คิว อาร์ code ปุ๊บ เราได้ คิว อาร์ code แล้ว เราก็ทำการย่อมันลง อืม ย่อมันลงวางตรงนี้ นะคะ หรือตรงนี้ตรงไหนก็แล้วแต่ วางลงไปนะคะ เราก็ได้ คิว อาร์ code แล้ว เมื่อเราได้ คิว อาร์ code เสร็จแล้ว เราก็แตะที่เครื่องหมายถูก แตะปุ๊บ แตะยกเลิก ถ้าเราอยากจะทำการแก้ไข ถ้าเราอยากจะทำการแก้ไขเลเอ่ออะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่น อยากจะแก้ไขกล่อง Reserve นะคะ เราก็ไปแตะ layer ให้ขึ้นสีฟ้าแล้วไปแตะ ลูกศรสี่ทิศ ตรงนี้นะคะ นี่คือวิธีการแก้ไขรูปภาพ เราแตะเข้าไปเราก็สามารถขยับเขาได้เห็นไหมคะ อ่า เราขยับได้ ขยับติดก็เครื่องหมายถูก หรือเราจะแตะตัวหนังสือ อ่า ตัวหนังสือไม่ชอบเลย เราจะขยับตัวหนังสือเราก็ไปแตะที่ layer ที่สองคือตัวหนังสือให้ขึ้นกรอบสี เอ่อ สีฟ้าเสร็จแล้วเราก็มาแตะตรง layer นะคะ ตรงนี้นะ จะเอาภาพรวมขึ้นมา การแตะตัวหนังสือกับภาพรูปภาพอ่ะมันจะคนละที่นะคะจำไว้เราก็แตะตรงนี้ค่ะ แตะปุ๊บเราก็สามารถไปแตะที่ตัวหนังสือที่เราเขียนนะคะ อ่าเห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นการแก้ไขขึ้นมาให้เรา เราก็ไปแก้ไขได้คือตรงดินสอเล็กๆตรงเนี้ย เราก็แตะเข้าไปแก้ไขได้เลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ได้แล้วนะคะ วิธีการใช้แอป ไอบิสเพนท์ ที่ง่ายมากๆเลย ให้เราสังเกตดูที่ ภาพรวม layer ทั้งหมดของเรามีเท่าไหร่ เราจะแก้ไขอันไหนให้เราไปแตะในช่องนั้น สมมติ แก้ไขกล่องซอง Reserve เราก็แตะให้ขึ้นสีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ หรือ จะแก้ไข คิว อาร์ Code เราก็แตะตรงที่ คิว อาร์ Code นะคะ ถ้าเราจะดัดแปลงอันไหนเราก็ไปแตะให้ขึ้นกรอบสีน้ำเงินแค่นั้นแล้วไปที่ ลูกศรสี่ทิศจำไว้นะคะ ลูกศรสี่ทิศสำหรับรูปภาพ แต่ถ้าเป็นข้อความ ก็ต้องเป็น เข้าไปที่ layer ตรงนี้นะคะ เพื่อยกภาพรวมขึ้นมา แค่นี้นะคะ เราก็สามารถแก้ไขได้แล้ว โอเคนะคะ วันนี้ก็ ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงทำได้เนาะวิธีการใช้แอป ไอบิสเพนท์ ค่ะ วันนี้ก็ ขอสวัสดีทุกท่านค่ะ